สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับก้อยอีกแล้ว ก่อนอื่นก้อยฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยแล้วก็ถ้ามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนไปยังมือถือเพื่อนๆเลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิป หรือการตอบคำถาม เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะคะ <laughs> อย่างที่ใครหลายๆคนเคยพูดและเคยบอกไว้ว่าความรักไม่มีอะไรแน่นอนเสมอไป ซึ่งมันก็จริงนะคะ เพราะใครต่อใครพิสูจน์มาแล้วด้วยตัวเองเหมือนคุณก็พิสูจน์มาแล้ว โดยเฉพาะคู่รักที่อยู่กันมานานๆ มักจะเห็นข้อแตกต่างได้ดีทีเดียวค่ะ เนื่องจากผ่านทั้งช่วงเวลาที่แย่ และก็แฮปปี้ทุกข์สุขเศร้าเขาน้ำตาผ่านมาด้วยกันหมดละ แต่เหตุไฉนความรักของคนสองคนถึงไม่มั่นคง จนหาความแน่นอนไม่ได้เลย และหากคุณพบว่าผู้ชายที่รักทำแบบเนี้ย ก็เข้าข่ายเลยนะคะว่าเขากำลังจะทิ้งเราไปในไม่ช้านั่นเองนะคะ ส่วนจะมีการกระทำหรือพฤติกรรมใดบ้าง ที่พอจะให้เราเป็นจุดจับสังเกตอาการของเขาได้ เราลองไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ใน ห้า สิ่งที่ผู้ชายจะเลิกทำเมื่อเขารู้สึกว่าเราไม่ใช่คนสำคัญในชีวิตของเขาอีกแล้วนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อหนึ่ง ไม่ให้ความสำคัญกับเรา ก็เพราะว่าเขาเริ่มรู้สึกว่าเราอ่ะไม่ใช่แล้วเลยไม่ใส่ใจไม่ให้ความสำคัญ ซึ่งเราก็จะสังเกตเห็นจากพฤติกรรมของเขาได้ชัดเจนมากเลยนะคะ เช่น อะไรที่เคยทำให้เราเป็นปกติก็จะไม่ทำแล้ว หรือเราเองก็พยายามทำให้เขารู้สึกว่าพิเศษ แต่เขากลับไม่สนใจใยดีอะไรเลยนะคะ เมินเฉยอีกต่างหาก สอง เขาเงียบเวลาทะเลาะกัน ก็เพราะว่าเขาคิดว่าการปรับความเข้าใจจะเป็นทางออกที่ดีในตอนนี้ ซึ่งจริงๆแล้วชีวิตคู่ที่ดีต่างฝ่ายต้องต่างเติมเต็มให้กันและกันนะคะ ช่วยกันแก้ไขข้อผิดพลาด หาทางออกที่ดีร่วมกัน หากเขาไม่เป็นแบบนั้นก็ฟันธงได้เลยนะคะว่าเขาเริ่มถอดใจออกจากเราแน่นอน <laughs> สาม เขาเลิกส่งเสริมหรือสนับสนุน support เราแล้ว คู่รักที่ดี ย่อมเป็นฝ่ายที่แบบสนับสนุนส่งเสริมกันจริงไหมคะ ให้กำลังใจกัน นั่งยิ้มให้กัน เป็นกำลังใจกันส่งเสริมกันและกันให้ประสบความสำเร็จ หากคุณพบว่าอยู่ๆเขาก็เลิกสนใจ และทำให้เรารู้สึกแบบว่าสู้ชีวิตอยู่คนเดียว ก็แสดงว่าเรากำลังจะกลายเป็นคนอื่นในสายตาเขาในชีวิตของเขาแล้วนะคะ สี่ เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบจากที่เมื่อก่อนเนี่ย เขาอาจจะแบบไม่ค่อยสนใจดูแลตัวเองเลยนะคะ เพราะเราเป็นฝ่ายที่จะเทคแคร์เขาอยู่เรื่อยๆ แต่หากมาถึงวันนี้ เขาเกิดไม่ต้องการให้เราเนี่ยเข้ามายุ่งวุ่นวายในชีวิต และพยายามจะจัดการเองทุกอย่างเลยนะคะ ก็มีเค้าลางมาแล้วนะคะว่าความรักของเราอะเริ่มจะมาถึงทางตันแล้ว ห้า เขาไม่แก้ไขปัญหาในชีวิตคู่เลย เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ที่ชีวิตคู่ไม่ใช่ชีวิตขี้ <laughs> จะต้องเจออุปสรรคมากมายหลายอย่าง ซึ่งก็ต้องช่วยกันทั้งสองฝ่ายประคับประคองชีวิตคู่ และการแก้ไขปัญหาร่วมกัน แต่หากวันเนี้ยแม้กระทั่งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เคืองกันที่ทำให้ผิดใจกันทะเลาะกันเนี่ย เขาก็ไม่ยอมหันหน้ามาปรับความเข้าใจกับเราเลย คงไม่ต้องเดาอะไรให้ยากอีกแล้วนะคะ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้ของผู้ชายที่เปลี่ยนไป ก็แสดงออกได้เลยว่าเขาเริ่มหมดรักหรือหมดใจให้เราแล้วนั่นเอง ดังนั้นคู่รักคู่ไหนที่ยังไม่ได้มาดำดำเนินมาถึงจุดเนี้ย ก็ให้รีบเร่ง เร่งเครื่องหน่อย หาทางป้องกันไว้ก่อนน่าจะดีกว่านะคะ เพื่อไม่ให้เส้นทางในความรักข้างหน้าของพวกเราต้องมาถึงจุดจบ นั้น